รู้หรือไม่คะว่า drag queen คืออะไร แล้วมีความเกี่ยวข้องยังไงกับศิลปะ จากละครเรื่องมาตาลดาล่าสุดนะคะ เราจะเห็นว่าพ่อเกรซในเรื่องเนี่ยก็แต่งตัวเป็น drag queen ค่ะ ซึ่งสรุปง่ายๆนะคะว่า drag queen เนี่ยก็คือการที่ผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะดูโอเวอร์ผิดปกติค่ะ ทั้งการแต่งหน้าผมชุดต่างๆเนี่ยก็จะดูใหญ่กว่าปกติมากๆ โดยการแต่ง drag queen นะคะจะต้องใช้ทักษะหลายด้านมากๆเลยค่ะ เช่น ทักษะด้านการแต่งหน้านะคะ ที่จะต้องแต่งหน้าแบบ transformation คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนแต่งเนี่ยจะต้องมีความรู้ด้านศิลปะเป็นอย่างมากค่ะ รวมไปถึงทักษะการตัดเย็บการ styling ต่างๆนะคะ และที่สำคัญคือทักษะการแสดงค่ะ เพราะว่าการแสดงของ drag queen ในแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากการเต้นแล้วต้องมีการ lip sync อีกด้วย สรุปแล้วนะคะกรีกว่าการแต่ง drag queen เนี่ยคือการรวบรวมเอาศิลปะแขนงต่างๆ มารวมกันค่ะ ทั้งศิลปะการแสดง การออกแบบชุด การ styling ลุคต่างๆ และศิลปะการวาดรูป เพียงแค่ว่าผลงานที่ออกมานะคะ ไม่ได้อยู่บนผืนผ้าใบ ไม่ได้อยู่บนผืนกระดาษ แต่ผลงานที่ออกมาคือตัวเราเองค่ะ